สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พอๆ กับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามเช้าๆ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ใบพางก็กำลังป่ง เมื่อคืนนี้เขยหล้ากับน้องโซลามาเยื่องแมงขนูน หากบ่ได้ ใบขามมันบ่ทันได้อ่อนหลาย เถียงนาน้อยเฒ่าแม่ รีวิวเถียงนาน้อยกับสิให้พี่น้องเบิ่งบ่อนสิเฮ็ดห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าสิเฮ็ดหยังอีกแม่ บ่แม่ เจ้าสิเฮ็ดหยัง ต้นงิ้วนี่บักบ่ เย้ย
กกสีดา บางชุดมันให้ก่อเอา มีแต่งานเต็มมันวะ เลิกเฮ็ดบ่ได้ชูมันวะ คือมาผลงานกู เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันวะ
ฟาด มันสิบ่แข็งปะโทบ่
เอาอันนั้นก็เฒ่าแล้วลงมา
หักคายอยู่ดอก มันขุดลงแล้วเนี่ยนี่ อันนี้มันก็ได้เจือนเอา ขุดเข้าฮอดต้นงิ้วพี้บ่
ก็เอามันวะ มีแต่งานเต็มมันวะ
ต้นงิ้วกะบัก ต้นสีดากะบัก อวยหน้าไปทางกอกบ่แม่
เรียนที่ก็แปรงฟัน
หม่องแปรงฟัน อยู่ในครัวโลดพี่น้องเอ้ย น้ำไดกะเปิดได้หม้อหนึ่งแล้วก็โอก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 เข้า คือไก่อันสิตายห่านี่ ห่วย ห้องน้ำมันเบิด อีแม่ว่าต้นสีดากะบัก หมากสีดาสองหน่วยนะ
บักนะบัก
ถ่านเฮาสิเอาไปไว้ทางใดบัดนี้
เอาเข้าเฮือนพู้นแหล้ว
ถ่านกะหลายซื่อๆ หลายบ่มีประโยชน์
ถ่านไม่ว่าทอดนะบ่เฮ็ดก็ได้เลย
บ่ บัดหลังขู่เอาขึ้น บัดคือจั่งว่าแตกพัวๆ บัดหลังขู่ผัดว่าแหลมเอ็ม
บ่เฮ็ดก็ได้ มันว่าถ่านไม่ว่า
บักต้นงิ้วออก แล้วก็สิขุดออกมาอีกพี่น้อง
สั่งบล็อกมา มันได้หลาย มันได้ มันมีบ่บล็อกเนาะ แต่น่ะมาลง หินทรายเอาอย่างละครึ่งโลดว่า
มันสิล้มไปทางเจ้าผู้ใดเฮ้ย ต้นงิ้วนะ เจ้าคือนั่งทางนั้น
แบกออกเลย
โอ้โก้ย เฮ็ดโลดแล้ว แบกออกเลยกะ
คือสิลงง่ายนี่ แต่น้ำนี่
ต้นงิ้วกำลังเป็นหมาก สอง สี่ ห้าหมาก ห้าหมาก สี่หมาก บักอีกแล้ว
เออ เอาสิหิน โอ้ย หมดอีก
นี่มันสิลงเลย เรียบร้อย
ลงอย่างนี้
เรียบร้อย วี่ออกนอกพู้นเด้อเฮ้ย อันนี้เราก็สิขุดเข้ามาเอาไม้ตัวนี้ออก ไม้ตัวนี้ออกแล้วก็ขุดเข้ามาพอดีให้มันคุ้งเหงางิ้ว
ใหญ่ปานนั้นบ่
หึ
ใหญ่ปานนั้นบ่
จักแล้วเฮ้ยก็ซ้ำก่อหาแหละ
บ่ใหญ่ปานนั้นนะ แม่กินบ่จักเลย
นี่อีแม่สิไปปล่อยแหละ เดินห้อมพี่น้องคันบ่บักกะเฮ็ดบ่ได้ ก่อนอื่นเบิดก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ เฮ็ดห้องน้ำให้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน ที่เมตตาครอบครัวเจดำหรือว่าเฒ่าแม่เนาะ โอ้
กินซะบ่
หาวมาซื่อๆนั่นแหละ แลบๆ
กินก็อ่อนแล้วนะ
มันก็หาวมาซื่อๆหั่นแหล้ว อีนกโทรลงมาเมื่อคืนนี่ว่าพาอีแม่ขึ้นมากินข้าวปุ้นเด้อมื้ออื่น เฮายังสิไปใส่บาตรอยู่ แล้วนี่ก็เมื่อเฮ้ยข่อยสิเมื่ออาบน้ำ
หน้าตายังไม่ล่างเลยนะ
เออ ห้ากะ6 โมง
เจ๊กับเราก็
โอ้ยทะลุไม่กี่นึงปิดปัดแล้วย่านซับ
แม่หยัง
ไม่อี
แม่งอี เจ๊ก็เล่าก็บอกบ่
เจ๊กับเราก็แกะหาแม่บักเทนเนาะชวนเจ๊ได้ขึ้นมากินซีเด้อมื้ออื่น
โอ้เพิ่นเอาซีน
แต่เดียวแม่งคู่ดอกเลยบ่กล้าปัด
เราสิเอาบ่จักแลหักอีนกว่ามากินข้าวปุ้นเด้อน้องแซนบ่ได้เอาซีน แต่อีบุ้มมันยังบ่ได้เอาซีน แม่น้องอาเต้ยังบ่ได้เอาซีนเอาแต่ข้าวปุ้นว่ะข้าวปุ้นจักโลวะ30โลบ่
30 โลหรือ50 โล
ของอันเอาเผื่อนักกีฬาเด้ ตอนเที่ยงตอนบ่ายผู้เขาหับแขกอะ
ปลูกอีกได้เด้ออันนี้
ฮะ ตัดครึ่งแล้วก็โยนออกไปแล้ว
ที่ปลูก
กาเกียมบ่อนสิเฮ็ดห้องน้ำพี่น้อง
โอ้ย
น้ำบ่ น้ำงี้วะ ปีนเบิ่งดูปีนต้นงิ้วเป็นๆเบิ่งดู ต้นสีดานี่ก็สิได้บักแล้วก็สิได้ค้นถ่าน ไปไว้อยู่ตูบตัวนั้นบัดนี้แปลงตูบตัวนั้นดีๆแล้วก็เอาถ่านไปไว้อยู่ตูบตัวนั้น
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นหยัง พันบักหิน เจ้าของพันเองเฮ้ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆที่เมตตาครอบครัวเฮาเนาะ เฮาก็สิได้เก็บ ภาพไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่นา โอ้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะว่าเฮ็ดขั้นใดขั้นใดเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังมีงานอยู่ก็เลยเฮ็ดไปเทื่อละหน่อยเพราะว่าหินทรายเฮาก็บ่ทันได้สั่งมาเนาะพี่น้อง เฮาก็สิไป เริ่มสั่งเลยแหละ เพราะว่า มื้อนี้เฮาก็สิไปใส่บาตรซะก่อน แต่พอน้องแทนว่าสิมาขุดมื้อนี้ คันมันสิบ่ตัวเฮาพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ
อะไรตัวนี้ตัวนี้มีน้ำเว้ย
ที่ช่วยเหลือ เมตตาครอบครัวเฮาเนาะขอบคุณสุขุสุคนที่คอยให้กำลังใจ
ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณ FC ทุกๆท่าน